This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.
หก Metrics เบื้องต้นวัดผลบนเว็บไซต์ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Tips Podcast นะคะ Podcast ที่จะชวนทุกท่านเนี่ยมาอัปเดต เรื่องราวในแวดวง Digital Marketing แล้วก็การทำการตลาดออนไลน์สนุกๆนะคะ แบบฟังง่ายๆ เอาไปใช้งานได้ง่ายๆนะคะ โอเค ทีนี้หลายๆคนก็ถามเข้ามานะคะ บอกว่าอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า ถ้าสมมติวันนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจควรจะมีเว็บไซต์ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นผู้ประกอบการเราควรที่จะต้องดู metrics อะไรได้บ้างนะคะ ชีวิตจริงๆก็อยากจะตอกย้ำนะ คนเป็นเจ้าของเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ แต่เราควรจะต้องเข้าใจ เราจะไม่ต้องทำเว็บไซต์เองนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะรู้ว่า performance ของเว็บของเราเนี่ยเป็นอย่างไร เวลาที่เราคุยกับทีมงานนะคะ หรือว่าเรากำหนดทิศทางเนี่ย มันจะได้สามารถกำหนดได้นะคะ ทีนี้โดยปกติแล้วต้องบอกก่อนว่าการวัดผลบนเว็บไซต์ทุกๆเว็บจะสามารถติด Google Analytics ได้อยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยลองมาดูกันว่าเอ๊ะ แล้วมันมีคำศัพท์พื้นฐานอะไรบ้างที่เราน่าจะต้องรู้ วันนี้เอามาฝากกัน หก คำศัพท์ด้วยกัน อ่ะ เรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ อัปเดตข้อมูลหรือว่าใครบางคนที่อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวนะ อันแรกเลยนะคะคำว่า users นะคะ users หมายถึงอะไรก็คือตรงตัวเลยคือจำนวนคนที่เข้าชมเว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเข้าไปดูใน Google Analytics แล้วเราพบว่า อุ๊ย เว็บไซต์เราเนี่ยมีอยู่ สามพัน user ความหมายก็คือมีคนเข้าเว็บเราทั้งหมด สามพัน คนนะคะ user เนี่ยหน่วยเป็นคน แต่ถ้าเป็น sessions นะคะ เมื่อกี้เราบอก user หน่วยเป็นคน session เนี่ยหน่วยเป็นครั้ง หมายความว่า session คือจำนวนการเปิดเข้าชมเว็บไซต์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น visit นะคะ visit เป็นครั้งครั้ง การที่เราดูใน เอ่อ Analytics นะคะ แล้วเขาบอกว่าเว็บเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ห้าพัน session ก็หมายความว่ามีคนกดดูหน้าเว็บของเราเนี่ย ห้าพัน ครั้งนั่นเองนะคะ ซึ่งตามมาด้วยคำว่า session duration นะคะ เมื่อกี้ session คือจำนวนครั้งใช่ไหมคะ ดูว่ามีคนเนี่ยมาเปิดเข้าชมเว็บเรากี่ครั้งแต่ถ้าเป็น session duration เนี่ยมันคือระยะเวลาละนะคะ หมายถึงว่าระยะเวลาที่ user คนคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาทำกิจกรรมในเว็บเราเนี่ยมันนานแค่ไหนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า user เข้ามาในเว็บ แล้วเขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ บนเว็บเปิดแช่ทิ้งไว้เกิน สามสิบ นาทีเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะเกิด session time out คือ session นั้นก็จะหมดอายุลง แล้วก็จะขึ้น session ใหม่นะคะอ่ะคำต่อมาค่ะ คำว่า page view นะคะ page view ก็คือจำนวนการเปิดดูหน้าเพจ หรือว่าจำนวนครั้งที่หน้าเพจนั้นเนี่ยถูกโหลดขึ้นมา ซึ่งวงเล็บนะคะ นับซ้ำการโหลดจากการที่เป็นคนคนเดียวกันก็นับด้วยนะคะ อ่ะคำที่ห้านะคะคำที่ห้าคือคำว่า conversion คำนี้ได้ยินบ่อยมากๆนะคะ conversion ก็คือการกระทำนะคะ การกระทำที่มันเป็น design action นะ เป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นจากคนที่เข้าชมเว็บเรา เช่น ให้เขากดลงทะเบียน ให้เขากรอกรายละเอียด ให้เขาสั่งซื้อคลิกลงตะกร้าสินค้าสมัครสมาชิกอะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่ก็นับเป็น conversion ทั้งหมดเลย สุดท้ายเลยคือคำว่า bounce rate นะคะคำนี้สำคัญมากนะคะ bounce rate เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันคืออัตราการตีกลับนะคะก็คือลองนึกภาพเหมือนเวลาที่เราเข้าไปเว็บใครสักคนหนึ่ง แล้วเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ อุ๊ย ไม่ตรงกับที่เราอยากได้แฮะเราก็เด้งออกเลย อันนี้เขาเรียกว่า bounce rate นะคะอัตรานี้เนี่ยตามชื่อเนาะคือพอเป็น bounce rate ปุ๊บเนี่ยยิ่งสูงก็ยิ่งแปลว่าอาการน่าเป็นห่วง ยิ่งสูงยิ่งไม่ดีนะคะเราอยากจะให้ bounce rate เนี่ยมันต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การที่ bounce rate สูงเนี่ยมันแปลว่าอะไรได้บ้าง เช่น อาจจะแปลว่า user ที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ target เรา หรือว่า content เราเนี่ยไม่ตรงกับเขาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่ เข้ามาแล้วปุ๊บเว็บโหลดช้านะคะโหลดช้าเสร็จว่าไม่เอาละรำคาญนะอยากดูแหละแต่ไม่ไหวมันนานไปนะคะ ก็อันนี้ก็จะทำให้เกิด bounce rate ที่สูงได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่าท่านเจ้าของธุรกิจต้องกลับมาดูละนะคะว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรกับเว็บเราหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยบางครั้งเราทำการตลาดแบบดีมากเลย แต่มาตกมาตายตรงที่พอทำเว็บไปเสร็จแล้วเนี่ยโหลด speed ช้านะคะ เข้าไปรูปภาพแตกคุณภาพเว็บไม่ดีไม่น่าสนใจ มันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอมาถึงสุดท้ายปลายทางแล้ว มันไม่นำไปสู่การปิดการขายได้นั่นเองนะคะ โอเค recap นะคะ อี พี นี้เราคุยกันเรื่องของ หก metrics เบื้องต้นวัดผลบนเว็บไซต์นะคะ มีตั้งแต่คำว่า user session session duration page view conversion แล้วก็ bounce rate นะคะ ก็เป็นฟังกันแบบสนุกสนุกเพลินๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย ไว้จะเอาตัว metrics อื่นๆ มาคอยอัปเดตให้ฟังกันเนาะ ก็ถ้าอยากจะฟังเรื่องอะไรนะคะ อย่าลืม request เข้ามานะคะ อย่าปล่อยให้ที่พูดอยู่คนเดียวนะคะ request เข้ามาได้ค่ะ อยากรู้เรื่องไหนอยากฟังเรื่องอะไร ชอบหรือไม่ชอบอะไรบอกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรามี book review ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการรีวิวหนังสือ ดังนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าอยากอ่านหนังสือหนังสือซื้อมาเต็มบ้านเลยไม่ได้อ่านนะคะ ใช้วิธีการช่วยได้ด้วยการไปฟัง Book Review นะคะในหน้าเพจ Digital Tips นะคะ ก็จะมีปกติจะเป็นช่วงวันเสาร์นะคะ แต่ว่าถ้าเสาร์ไหนที่มีสอนก็อาจจะไม่ได้มารีวิวกัน แต่ว่าตอนนี้ก็รีวิวไปหลายเล่มแล้วแหละ ยังไงเราไปฟังย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.